ลาพวกมึงนายนัทบรรทัดฐานนะครับดูหนังโป๊ในสภา อีรจนาไม่เคยพูดถึงโหไปแล้วนะพี่น้อง โหไปแล้วนะ นี่แหละครับเราอยากจะท้อนให้พี่น้องนะครับคนเสื้อแดงฝั่งธนได้รู้เท่าทันครับตอนนี้สสเขาไม่กลัวประชาชนใช่ไหมพี่น้อง เหตุที่เขาไม่กลัวพี่น้องประชาชนเพราะอะไรเพราะว่า เลือกตั้งครั้งไหนพี่น้องก็ยังไปเลือกเขาอยู่เขาไม่กลัวแต่ถ้าเรารู้เท่าทันเมื่อไหร่นะครับเหมือนสสปทุมเขต5วันนั้นแหละครับสสจะกลัวพี่น้องประชาชนใช่ไหมพี่น้อง โดยเฉพาะนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 พรรคประชาธิปัตย์พยายามเตะถ่วงครับ พยายามใช้สภาเหมือนกับสมบัติส่วนตัวเหมือนกับสมบัติของพ่อแม่มันเลยครับใจไหมพี่น้อง ดูหนังเอกในสภาได้ยังไงครับ ดูได้ยังไงครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยออกมาห้ามครับเอาพยายามที่จะเอาเรื่องกดบัตรแทนกันนะครับมากบเกลื่อนแต่วันนี้นะครับนะทางสสศรีสะเกษนะครับก็ได้ไปแจ้งความที่สน.ดุสิตแล้วในการให้กับดำเนินการนะครับกับบุญยอดสุขถิ่นไทยแต่ ไอ้นัทบรรทัดฐานนะครับมันหน้าด้านมันไม่ลาออกโหมาหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับนะถ้าเราไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองครับ ถ้าเราไม่ใส่ใจการบ้านการเมืองมันก็จะได้นะครับสสคุณภาพนะครับต่ำกว่ามาตรฐานอย่างนั้นเข้าไปในสภาครับกินเงินเดือนเป็นแสนแสนครับ 130,000ครับแต่ไปดูหนังโป๊ในสภานะครับโหดอยพี่น้อง ตอนนี้นะครับนะก็มีหลายๆเรื่องโดยเฉพาะสวครับสวตอนนี้มีปัญหานะครับเนื่องจากเกรียงไกรนะครับอดีตสวเกรียงไกร เลียงกิจวัฒนะนะครับไปยื่นต่อศาลปกครองครับให้มีการนะครับคุ้มครองเพื่อระงับการปฏิบัติหน้าที่สว73 คนโหมาได้พี่น้อง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเนื่องจากคณะกรรมการสรรหาครับ กรรมการสรรหา มาจากนะครับมาจากประธานศาลฎีกาครับมาจากประธานศาลปกครองมาจาก ประธานกกต.มาจากกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมาจากที่ประชุมใหญ่ศาล ฎีกาครับตัวนี้แหละครับมีปัญหาโหเลยพี่น้อง ในกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 113 บัญญัติไว้เลยครับ นะ ผู้พิพากษาที่มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาต้องเป็นผู้พิพากษาในศาลฎีกาเท่านั้นใช่ไหมพี่น้อง แต่นายมนตรีครับนายมนตรีศรีเอี่ยมสะอาด มันเป็นผู้พิพากษาที่เกษียณอายุไปแล้วงานเลยเข้าเรืองไกรใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละครับมีปัญหาครับเพื่อที่จะ ยื่นไปที่ศาลปกครองให้วินิจฉัย นะครับโดยเฉพาะกกต.นะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการสรรหาทั้ง7คน จะให้มีการระงับการปฏิบัติหน้าที่ถ้าปล่อยให้บริหาร จัดการบริหารปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็จะเกิดความเสียหายต้องคืนเงินต่อคลังนะครับเป็นร้อยร้อยล้านใช่ไหมพี่น้อง